พี่น้องที่รัก วันนี้ เป็นครบรอบวันเกิด เก้าสิบสอง ปีนะ เกิดวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็ขอให้ทุกคนที่เกิดมาแล้ว มีสุขภาพดี อายุยืนยาว แล้วก็ รู้จักพระเจ้าแล้ว ก็ ทำให้คนอื่นรู้จักพระเจ้ามากยิ่งขึ้น เป็นต้นพี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวโลกอีกมากมาย ก็ขอให้พวกเราที่เป็นเป็นคริสต์เป็นคริสตชนแล้ว ได้ทำหน้าที่ ไม่ใช่ มารู้จักพระเจ้าแล้วก็เฉยๆ เก็บไว้เงียบๆไปฝังดิน แต่ว่าต้องประกาศ ให้พระเจ้าให้คนได้รู้จักพระองค์ เพื่อการกระทำของพระองค์ อัศจรรย์ที่พระองค์ทรงกระทำ ก็ขอให้เราทุกคน ที่มาร่วมฉลอง สวดให้ พระสังฆราชเกษียณ ตอนนี้เราไม่มีสังฆราชนะ สังฆราชจริงๆอ่ะ ตัวจริงอ่ะ แต่ปกครองจริงๆไม่มี ให้เราทุกคน ยังเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ รับใช้พระ ทำงานเพื่อพระ แล้วก็เพื่อผู้อื่น และช่วยคนอื่นให้รอด ด้วยเหมือนกับเรา ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ขอพระเจ้าอวยพรนะ